มาหน้าพี่
สวัสดีนะคะ
รถ
วันนี้นะคะ
หน้า
วันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้วันแห่งความรักนะคะ
มา
วันนี้นะคะ
มา
วันที่สิบสี่นะคะ วัน
เย่มา
วันดีนะคะ วันนี้นะคะ
เย่
วันนี้ก็มาดูแม่เจ้าคุณเราอาบน้ำนะคะ วันนี้นะคะ
เย็ด
อาบน้ำอีกแล้วนะคะ แม่เจ้าคุณนะคะ แต่เช้าตรู่เลยนะคะ
มา
วันนี้นะคะ
เย็ด
ก็แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดูแม่เจ้าคุณคนสวยอาบน้ำนะคะ
มา
แม่เจ้าคุณเรานะคะ อาบน้ำแต่เช้าตรู่เลยนะคะ วันนี้นะคะ
มา
กินต้นกินก้านหมากนะคะ ตอนนี้นะคะอาบน้ำกับลูกควานเรานะคะ
มาพี่ พี่นะ
ก็ดูแม่เจ้าคุณไปเรื่อยๆนะคะ แม่เจ้าคุณยืนนิ่งเลยนะคะ
หมุน
อาบน้ำชอบมากเลยนะคะ
มา
แม่เจ้าคุณเรานะคะ
เอ๊ะ นะ
ชอบน้ำมากเลย อากาศร้อนนะคะ ตอนนี้นะคะ
มา
ที่ภูเก็ตเราร้อนมากเลยนะคะ กลางวันก็จะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าเมื่อคืนนี้นะคะ ที่คุณแม่แป้งนะคะ ท่านเข้ามาปิดคะแนนให้แม่ควานนะคะ พวกเราตายายนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ เข้ามาเมตตาช่วยช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ให้ได้กินนะคะ แล้วก็ดูรูปร่างนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ ก็จะอ้วนตุเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
มาพี่หมุนนะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าที่เข้ามาเมตตานะคะ
มา
แล้วก็ฝากทุกท่านเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
มาไปเฮ้ย
ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ
มาไป เฮ้ย
ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ได้กินผลไม้หวานๆนะคะ ขอบพระคุณท่านทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ดูแม่เจ้าคุณนะคะ ขนาดอาบน้ำยังกินไม่หยุดนะคะ กินอย่างเดียวนะคะ คุณแม่จ๋าว่างไม่ได้เลยนะคะ ว่างก็กิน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 อย่างเดียวเลยนะคะ พวกเราก็ต้องหาตัดหญ้าแล้วก็หาอาหารหลักเลยนะคะหญ้ากับต้นสับปะรดนะคะ ก็ได้คะแนนจากคุณแม่ใจบุญคุณพ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ เลี้ยงช้างทั้งสามเชือกของพวกเราได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยนะคะ รวยแล้วรวยสิบเท่าพันเท่ารวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ขอให้เงินไหลกองทองไหลเข้าเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้ทุกท่านเจริญนะคะ เจริญในที่หน้าที่การงานนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ
มาไปเฮ้ย
ดูแม่เจ้าคุณนะคะ ยืนยืนหลบมุมนะคะ ถ้าแม่ควานถ่ายคลิปทีไรนะคะ แม่เจ้าคุณก็จะยืนหลบมุมทุกทีเลยนะคะ
มาไป
จะมองไม่ค่อยจะเห็นหน้าเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
เอานี่
ตอนนี้แม่เจ้าคุณจะไปแล้วนะคะ จะไปที่ที่ที่อยู่แล้วนะคะ <laughs> ที่อยู่ตอนกลางวันแม่เจ้าคุณเรานะคะ
ร้อย ร้อยเดิน มาพี่ออนนะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะดูกินนะคะ
ไปเหรอ
กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
มา
กินต้นหมากนะคะ กินอย่างเดียวเลยนะคะ แม่เจ้าคุณเรานะคะ
หมุน
อาปากกว้างกินเลยนะคะ ปิดดูแม่คุณคนสวยนะคะ ตอนกลางตอนกลางคืนนะคะ ไปโรยสุดนะคะ ที่ผูกโบทั้งสองข้างนะคะ นี่แม่เจ้าคุณเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคะแนน ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ท่านเข้ามานะคะ ช่วยเมษาลำซิ่งนะคะ แล้วก็คุณแม่สะพานบุญนะคะ คุณแม่ธนพรนะคะ ท่านก็เข้ามาเมตตานะคะ มาช่วยช้างทั้งสามเชือกนะคะ ช้างชราสามเชือกนะคะ ได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ขอให้ทุกๆท่านเลยนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ คุณแม่พระทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ แม่ควานแม่ควานนะคะ แม่เจ้าคุณเราหลบหน้านะคะ ว่ามี เดิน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 หามุมนะคะ คนสวย ดูชัดๆดูแม่เจ้าคุณเราชัดๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สาธุนะคะ ดูกินต้นหมากนะคะ ต้นหมากนะคะ จะอาบน้ำนะคะ ทุกเช้านะคะ จะอาบน้ำก่อนนะคะ ทุกๆเช้าเลยนะคะ ตอนเย็นก็อาบเหมือนกันนะคะ ตอนเย็นถ้าจะไปยืนรอกินผลไม้นะคะ จากคุณแม่คุณพ่อใจบุญทุกท่านก็จะอาบน้ำนะคะชำระร่างกายทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
เอา
ลูบๆเอา
มามา
<laughs> ฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตกก็เร็วนิดนึงนะคะเพราะลูกควานเรานะคะ ก็จะอาบน้ำให้เขาเร็วนิดนึงนะคะ ส่วนแม่มะลิเราอาบแต่เช้าแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แม่มะลิอาบเสร็จแต่เช้าแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ฝากท่านเมตตาด้วยนะคะ แม่มะลินะคะ ดูแม่มะลินะคะ ตอนนี้นะคะ ดูแม่เจ้าคุณอาบน้ำแล้วนะคะ ชมแม่มะลิเรานะคะ แม่มะลิตัวโตมากเลยค่ะ แม่มะลิทักทายหน่อยค่ะ ทักทายแม่แม่ท่านน้อยนะคะ สวยตัวโตมากเลยนะคะ แม่มะลิเรานะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า ยืนกลางวันนะคะ จะยืนอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ สง่างามมากเลยนะคะ แม่มะลินะคะ ยืนตรงริมทางเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านใดนะคะ อยากจะมาเที่ยวนะคะ เชิญชวนเลยนะคะ ที่ปางช้างซีวิวนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะ ที่ปางช้างสีวิวเรานะคะ มาป้อนอาหารช้างนะคะ หรือไม่นะคะ ท่านอยากจะนั่งหลังช้างก็ได้นะคะ นั่งชมวิวนะคะ แต่ไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้เงียบมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ เงียบมากๆเลยนะคะ ไม่เห็นจะมีท่านใดนะคะ เข้ามาเลยนะคะ เงียบมากนะคะ ก็ฝากเมตตาด้วยนะคะ แม่พ่อจ๋าเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างทั้งสามเชือกนะคะ แม่เจ้าคุณแม่ตะวันแม่มะลินะคะ รอความเมตตาจากทุกท่านอยู่นะคะ เรียนเชิญนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ ท่านประสงค์อยากจะป้อนนะคะ ป้อนคะแนน ป้อนผลไม้นะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ พวกเราก็จัดโปรทุกวันนะคะ โปรสามตะกร้าหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แม่แม่แม่เจ้าคุณเสร็จแล้วนะคะ แม่เจ้าคุณเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อาบเสร็จแล้วนะคะ ดูแม่เจ้าคุณคนสวยนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เท่มาก อาบแล้วเท่มาก อันนี้ก็แม่มะลินะคะค่ะฝั่งนี้นะคะ แม่มะลิอยู่ฝั่งนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆกันกับแม่เจ้าคุณคนสวยของเรานะคะ ทักทายได้ เดี๋ยวลูกควานนะคะ ก็จะโยนนะคะ โยนหญ้านะคะ ให้กับแม่เจ้าคุณเรานะคะ ได้กินนะคะ แม่มะลิก็ยืนรอลูกควานอยู่นะคะ รอกินนะคะ รอจะกินนะคะ รอกินเลยนะคะ ทักทายทักทายแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ก็ฝากท่านทุกท่านเลยนะคะ ฝากแม่แม่พ่อพ่อใจบุญแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ควานขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ